ฮัลโหล สวัสดีครับ มายัง stream โผล่ยัง โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้ากันนะครับ ดีครับพี่วอสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม โอ้โห แขกไม่ได้รับเชิญสองคนนะครับ ดูแล้วแมปดูใหญ่มากเลยเนาะ เออ ยังไม่ ยังไม่ได้รับเชิญเลยนะครับ มันเข้ามาก่อนซะแล้ว เอาแล้วไม่เอาของไปหมดเลย ของอยู่ในกล่องมีอะไรบ้าง เอาใส่ในกล่องก่อนดี เออ ยังไม่ได้อธิบายการเล่นคนดูเลยนะครับผม แม่งทุบกล่องละ ของในกล่องมีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดบนเหมือนแมปที่พี่ไปโหลดมานะครับผม เหมือน อุ๊ย ของไม่ตก โอเค ของไม่ตกเนาะ มันจะตีทำไมเนี่ย ก็บนเกาะนะครับผม ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้นะ เออ เหมือนมันจะเป็นแบบ ฤดูเนาะ ตรงนู้นน่าจะเป็นฤดูหนาวนะครับ แล้วก็มีกล่องอยู่ข้างในนะครับผม ซึ่งพี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรนะครับนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนู้นมีเห็ดด้วยนะครับ อาจจะแบบ มีการเพาะเห็ดเป็นซุปเห็ดอะไรประมาณนี้เนาะ ไอ้ตรงนู้นเป็นไข่มังกร นะครับ เออ มัน มันแบบ มันเหมือนแบบมีทุกทิศเลยนะครับผม แต่ว่าพี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเค แต่เรามาเริ่มเล่นกันเลยก็แล้วกันนะครับนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ เดี๋ยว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  คือเล่นไม่ปรึกษาอะไรเลยอ่ะ คือมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ใจเย็น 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 โอ้ พี่ว่าตอนแรกพี่กะว่าพี่จะเล่นคนเดียวนะ นะครับผม แม่งเข้ามาเต็มห้องละ เออ เดี๋ยวต้นไม้อ่ะ เรา เราทำที่นั้นก่อน เพราะว่าเผื่อแบบ โอเค ได้ต้นไม้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขุดต้นไม้ก่อนนะครับ เผื่อเมล็ดมันตกมา แล้วพี่เห็นเหมือนในกล่อง พี่จะเห็นในนั้นด้วยนะ เออ ในกล่องพี่เหมือนจะเห็น ไอ้ ผง ผง skeleton นะ เออ ใครเป็นคนเปิดกล่องคนแรกครับ แล้วเอาใครเอาผง skeleton ไป เอามาคืนด้วยนะผง skeleton น่ะ เหมือนพี่จะเห็นนะ เออ หรือมันไม่มี มีนะ พี่คิดว่านะ โอเค ได้สองต้นแหละ เราต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ เพราะทรัพยากรเราประหยัดมาก ชวนผมหน่อยครับ โอ้โห ไหนอะ ชื่อน้องชื่ออะไรเหรอ เอ้ย มัน drop stick ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นไม้ drop stick ไม่ใช่ละ เอา ไอ้นายมันโยน โอเค ไม่มีอันนั้นเหรอ แล้วขุดดินทำไมเนี่ย เนี่ยมันมีแค่ มันมีแค่ถังน้ำอ่ะ แล้วอันนั้นมันอยู่ไหนอ่ะ S H A R S H A R มีพี่มีเป็นเพื่อนด้วยเหรอ อ๋อนี่ไง มันไม่ขึ้นออนนะ เออ มันไม่ขึ้นออนนะครับ โจะ โจะ เอ้ย อย่าขุดดิน โอ้โห เอาดินวางไว้ก่อน แล้วมันขุดดินทำไมน่ะ ปู ปูไว้เหมือนเดิม โอ้ ตายแล้วนะครับผม มันไม่เป็นรูปเป็นร่าง มันก็ไปขุดมาแล้ว เอาดินโปกไว้เหมือนเดิม เอาดิน เอาดินโปกไว้เหมือนเดิม อย่าเพิ่งไปขุดมัน ขยายเกาะอะไร ขยายเกาะก็ใช้หินไง โอ้โห เออ จัดเลยนะครับผม คือดินมัน มันหายากแล้วเข้าใจปะ คือมัน มันมีแค่ไหนมันก็มีเท่านั้นอะ เราจะไว้ทำสวนต้นไม้ ไม่ใช่มาเอามาปูเป็นทางนะครับ เออ เอาดินนะวางโปกไว้เหมือนเดิมนะครับ เอา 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 รอดไหมเนี่ยเฮียเกาะกูเนี่ย โอ้โห เอ้ย ข้างล่างมีกล่องด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อันนี้พี่ เฮ้ย ข้างล่างคืออะไรอ่ะ ข้างล่างเหมือนจะเป็นกล่องนะครับ พี่ไม่รู้ พี่ไม่รู้เรื่องกับมินิเกมนี้เลยนะ เอา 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 มันไม่ขึ้นว่า stream อ่ะ มันไม่แจ้งเตือนเหรอ หรืออะไร คือข้างล่างรู้สึกว่าจะเป็นกล่องไง ไม่รู้ แป๊บนึง เดี๋ยวขอไปดูข้างล่างก่อน อันนี้เดี๋ยวปกไว้เหมือนเดิม โอเค ส่วนตรงนี้วางไว้ก่อน เฮ้ย ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ว่าไปปิดทางน้ำแล้วนะ เออ นี่ไง โอเค งั้น โอ้ มันมี pickaxe เพชรด้วยเว้ย ไม่ใช้หรอก เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทุบกล่อง เราไม่รู้ด้วยว่ามินิเกมนี้มันซ่อนอะไรไว้นะครับ เราต้องค่อยๆเล่น ค่อยๆศึกษามันไป ติด ติดอะไรวะ แป๊บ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  บอก อาร์ วี คืออะไร จะเล่นก่อนลอยฟ้าก่อนก็ได้ แล้วไหนดินน่ะ เอาดินมาปกด้วย ดินที่พวกเองทุบอะ เอามาปกเลย สมุด Enchant นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นไข่สัตว์หรือเปล่า พี่ไม่กล้าวางว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยวางนะ ต้นไม้หลากสีนะครับ ไว้ทำสวน ไข่เอาวางไว้ก่อน ของสำคัญเอาไว้นี่หมดเลย นะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถอันนั้นได้ pickaxe โอเค อยู่ร่วมกันอย่าขโมยของกันก็พอแล้ว โอเค อืม ใครเอาผงไปอ่ะ มันมีผงนะเว้ย เออ พี่ไม่ได้ล้อเล่นนะครับผม มันมีผง skeleton อยู่ในนี้นะ ใครมันเอาไปวะ งง งงหลายเด้ งงหลาย พวกเองสองคนมีปะ มามามา เดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าของน้อยไปของน้อย เดี๋ยวเราจะขุดไปตรงนู้นนะ โอเค ใครที่จะขุด เอ่อ ต่อหินไปตรงไหน โอเค โอเค เอาหินไปละ เอาหินไปละ ขุดไปตรงทะเลทรายหน่อย มันต้องวางอะไรวะ ไม่ได้ด้วย <laughs> คือเราก็ปรับใหม่ไว้ คือข้างล่างอ่ะ เราต้องทำเป็นไม้นะครับผม โอ้โห มันลงลาวาหมดแล้ว เฮ้ย what the fuck girl เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเราขุด ขุดย่อ ได้ไหมเนี่ย โอ้ เราต้อง เราต้องปรับอันนี้ใหม่แล้วเนี่ย รู้สึกว่าแม่งเราขุดทีหินแตกที อะไรบีโอเค พี่รู้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแก้ไขตรงนี้แป๊บนึงนะครับ รู้สึกว่าเราได้ไม้มานะ ตรงนี้ โอเค ไม่ตอบอะไรเรา ตอบอะไร ตึ๊บ สี่อัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าอย่าพูดเลยกูลืมหมดแล้วกูจะทำอะไร ปึ๊บ อันนี้ โอ้โห ทำไมมันอึดอัดขนาดนี้วะก่อนเนี่ย <laughs> แล้วมันเข้ามาอีกแล้วโอ้โหเกิน ชิบหายเกาะเล็กๆอยู่กันเป็นร้อยนะครับโอ้โห เกินไป เออเดี๋ยวแป๊บนึง มึนแล้วเนี่ยเพิ่งตื่นเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรก่อน อ่ะคราฟไม้ก่อนแป๊บนึง อืม มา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 คนมันเยอะ เข้าได้แต่แค่บ่นเฉยๆว่าคนมันเยอะแล้วมันดูมั่วๆไงไม่รู้เกาะมันนิดเดียว ยังไม่ได้ขยับขยายเลยใครมีหินน่ะเอาหินต่อไปเลย อ๋อนู่น อืม อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โวโอเคเฮ้ยล่วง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 อ่าระวังไม้ละ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็เราก็จะทุบตรงนี้ออก เบะอ่าแล้วก็วางไม้ตรงนี้ปุ๊บ เดี๋ยวดูซิ การขุดของเราจะเสียทรัพยากรไหม เออเอาแล้ว เสร็จไปหนึ่งเอาหินมาแป๊บอ้าวมันก็ร่วงอยู่ดีอะ เฮ้ย โอ้นี่คือความเสี่ยงนะ รู้ว่าเสี่ยงโอเค ไปไปเอาไปเก้าอัน โอ้เหี้ยอยู่ในทามน้ำอยู่ในทามน้ำ เออถ้าต่อถึงแล้วก็นั่นเลยนะปรับให้หน่อยปรับอะไรอ่ะ ปรับอะไรปรับอะไร ที่ไม่ใช่ survival คืออะไรอ่ะ แล้วตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ้าแล้วจะปรับอะไรทุกคนมันเป็น survival วิวอะไรเอ้า แล้วอะไรนะ โอ้พี่ให้หินมันไปต่อให้มันไปถึงไม่มันมันต่อเป็นแล้วจะไปต่อสองบล็อกทับกันทำไมอ่ะ เอ้า โอ้โหความฉลาดเฉลียว เกินนะครับผมเราอุตส่าห์เอาหินไปให้ต่อให้มันถึงมันไปต่อสองบล็อกอีก เจริญพรแล้วไอ้เหี้ย เออจัดเลย เดี๋ยวนะ มันไม่ต้องใช้มงกุฎโอ้ยเป็นมะเนี่ยเขาเล่นเอาชีวิตรอดจะเอามงกุฎไปทำไมอะ เมาเหรอ เดี๋ยวขุดตรงนี้ให้มันพังก่อนไม่ไม่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเอาหน้ารับของเดี๋ยวพี่เอาเอง เอาต้นไม้ตัดใส่ในกล่องเลยเอาต้นไม้ตัดใส่ในกล่องเลย เผื่อไก่โดนตกมึงเอาที่ไหนคิดวะเนี่ยกูบอกให้มึงไปต่อให้มันถึงไม่ใช่ต่อให้กันตก โอ้เจริญ ไอ้เหี้ยเลย โอเคตรงนี้ก็น่าจะพออยู่ มามาเดี๋ยวต่อเอง ว่าตอนนี้เราขาดทรัพยากรไงเราต้อง ไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง อืม เปิดกล้องไหนไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอเค ชูแวบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เป็นแฟนกับอาบิอันไหนใครเหรอ โอเค อืมได้น้ำแข็ง แล้วก็ไผ่ดาวดินนะครับผมแล้วก็ข้าวเนาะเออนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นวัว โอเค ไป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  เดี๋ยวเราพยายามที่จะเก็บทรัพยากรให้มากขึ้นนะครับผมอ่ะขุดดินไป ไม่มีใครชวนผมเลย เดี๋ยวมันดูก่อนเมื่อกี้ของพี่มันไม่ได้ขึ้นว่าน้องอ่อนนะ เนี่ยมันไม่ขึ้นว่าอ่อนอ่ะ ไอพี่ชวนยังไงเนี่ย ต้องถามไอ้พวกคนอื่นนะว่ามันขึ้นไหมอ๋ออ๋ออ๋อ อะไรอ่ะ คืออะไร อย่าขุดดิเอ้าเอ้าเฮ้ยใจเย็นดิโห เอ้า นี่อย่าทุบดิน โอ้ไหวไหมเนี่ยทีมงานคุณภาพ เล่นไม่เป็นนะเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เริ่มมั่วละเริ่มมั่วละ เดี๋ยวเราจะขุดดินให้ pickaxe พังนะครับ เพราะว่าของทุกอย่างเราต้องเล่นแบบ Genius นะครับผมโอ้แตกโอเคได้สองบล็อก แล้วก็เดี๋ยวจะ อืม มีใครมีหินเพิ่มไหมจะทำอันนั้นเลย ไข่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะครับเราทำเป็นฟาร์ม มันคือแหล่งอาหารเรา stick ไม้ โอเคเอามาเข้ากล่องแล้วใครมีหินไหมเอาหินมาใส่ในกล่องให้หน่อย พี่จะทำเป็นขวาน พี่อยากจะทำเป็นขวานหิน ขวานหินขวานหิน โอ้โห ทนเอานะมันแคบ มันแคบมากนะครับผมมันแคบซะเหลือเกิน จึ๊บปุ๊บ ยังไม่มีใครตอบรับ แมปไรลวง แมปเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าอันหนาวเหน็บนะครับผมกับสมาคมตลกทั้งสามนะครับนะเล่นไม่ใช่เป็นเนี่ย เฮ้ยแล้วไม่เอาโอ้โหแล้วมันเอา pickaxe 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 diamond กูมาขุดเล่นเลยไอ้บีเอาใส่ในกล่องโอ้โหเจริญพรอุ้ยโอ้ตีกูอีก เอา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  โอ้โห แม่งไหวไหมเนี่ยเอา pickaxe ใส่ในกล่องจะไปใช้ทำไมของมันหายาก โอ้ตายแล้วกูบีบคอตายดีไหมเนี่ยกูเนี่ย เออ จะบ้าตายกะละมัง ขอหินตั้งแต่ปีพะโลแล้วนะครับผมไม่มีใครเอาหินได้เลย โอ้ พี่ว่าเราไปกันไม่ได้ว่ะนะ พี่ว่าเราไปอยู่คนละเกาะดีกว่าไปไปไปไหนก็ไปไป เออ อยากจะบ้าตายมีหินสักก้อนไหมเอาใส่ในกล่องให้กูหน่อย ฮัลโหล ไอบีเอา pickaxe pickaxe diamond เขาอะเอาใส่ในกล่องบีจะเอาไปเล่นทำไม อย่าเพิ่งใช้อันนั้นมันหายากเข้าใจปะ โอ้ตายแล้ว เซิร์ฟแท้ป่ะลุงเซิร์ฟแท้ครับเซิร์ฟแท้ครับ คือตอนคือตอนนี้พี่ขอพี่ขอหินก้อนหนึ่งเออขอบคุณมากนะเออแม่งกว่าจะให้กู เออเกะกะไว้นี่ออกไปดิ จะต้องเป็นขวานเอาแล้วขวานทำไมทำไม่ได้อะ ไหนขวานอ๋อนี่โอ้โหตาบอด <laughs> นี่มันตาคนจริงไหมเนี่ยโอ้โห what the fucker โอเคโอเคเดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมันยังแบ่งไม่ได้นะ เออมันยังแบ่งไม่ได้ ก็มันดู stream อยู่ไหมเนี่ยคือเอา pickaxe เขาออกไป เอามาใส่ในกล่อง โอ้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  โอ้โอ้โอ้ กูไม่ไหวแล้ววะกูไม่ไหวแล้ววะ ไม่โคตรมั่วเลยเล่นไม่ฟังกันเนี่ย ยิ่งกว่าเด็กเกรียนอีก เอามาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราแปลสภาพนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดินเก็บไว้ก่อน เพราะรู้สึกว่า ดินมันหายากเอาไว้ปลูก เดี๋ยวเราจะแปลสภาพตรงนี้ให้เป็นเป็นหินก่อน ชึบชึบชึบอ่าเราจะได้ไม่ต้องไปเกรงใจอะไรตรงนี้ละ โอเค ส่วน อุ้ย โอ้โห เกือบไม่ทันนะครับผม โอเค ดินยังอยู่ข้างล่างอยู่ ทุกเม็ดมีค่าครับ ทุกเม็ดมีค่า ตึ๊ด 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 เออ ขั้นตอนแรกเอาของใส่ในกล่อง แล้วก็ยืนนิ่งๆก่อนนะ ยืนนิ่งๆก่อน เดี๋ยวเพิ่งทำอะไร เพราะตอนนี้มั่วมาก ตอนนี้ตัวเองอะมั่วมาก โอเค มา เดี๋ยว ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะเอาหิน เอาหินก่อน ต้นไม้มันโตเร็วนะ เออ รู้สึกว่าต้นไม้โตเร็ว อันนี้อะ เอาขวานไปตัดต้นไม้ เอาใส่ในกล่อง อ่า โอเค เขาให้ขวานบีไปแล้วนะ เอาขวานไปตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้เลย พยายามตัดให้ได้ทุกชิ้นนะ ได้ทุกชิ้น เอ่อ ตัวเกมอยู่ใน Xbox นะ ตัวเกม Minecraft แท้นะครับ เข้าเล่นกันทาง Xbox เอ้ย อย่ามาดูหินกู ต้นไม้อยู่ตรงไหน ตัดตรงนั้นแหละ ต้นไม้อยู่ตรงไหน ชำเลืองดู มีเสือสองต้นน่ะ โอ้โห เฮ้ย อย่ามาดูด โอ้ย ตาย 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 เราพี่ว่าเราต้อง เราต้องหา ที่ปั๊มหินอีกสักหลุมหนึ่งนะ เออ เพราะตอนนี้เรามีน้ำแข็งแล้วใช่ไหม เออ เรามีน้ำแข็งแล้วนะครับ เราต้องไป หาลาวา นะครับ ซึ่งลาวาพี่ไม่แน่ใจว่าตรงนู้นมีไหม นะ โอเค งั้น งั้นไอ้นาย นาย นายเอา เอาหินพี่ไปต่อไปตรงลาวาดิ นั่นน่ะ นู่นน่ะ นู่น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  ดูดิว่ามันมีลาวาไหม ถ้ามีนะ เดี๋ยวเราจะทำเครื่องปั๊มหินอีก นั่นน่ะ หินอยู่ตรงนี้ โอเค อุ๊ย เอา ไปตีมันอีก โอเค ไป อ่า ส่วน ไม้เหรอ ไม้เราเก็บไว้ในกล่องกันก็ได้ ไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้เราต้องขยับขยาย พื้นที่ด้วยหินก่อนนะครับ เราต้องขยับตรงนี้ แต่ว่าไอ้ดินน่ะ เราจะขุด เราจะขุดออกแค่ แค่ แค่ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างที่มีดินน่ะ เราจะเก็บไว้ก่อน เนาะ ค่อยไปขุด อือหือ โอ้โห ขุดสิบได้สองนะ แม่งลงลาวาหมดแล้ว ตึ๊บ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  เราต้องทำเครื่องปั๊มหินที่ได้ชัวร์ๆแล้วนะครับ รู้สึกว่า มัน มันเสียดายอะนะ อืม ไม่ครับ คุยกันใน stream เลยครับผม ไม่ได้คุยในดิสนะ เออ เออ มันเหมือนแอป stream ทุกแอป ไม่ใช่ดิ เอ่อ แอปการคุยทุกอย่างอะนะครับ ถ้า stream ไปด้วย แล้วก็ใช้แอปคุยไปด้วยอะ มันจะไม่ได้ยินเสียงพี่นะ เออ นะครับ อะไรไม่ตัดไม้คืออะไร โอ้โอ้โหแล้วทำไมต้นไม้ต้นมันต้นใหญ่อ่ะ เอ้ยต้นใหญ่เอาว่ะแจ็คพอตแตกว่ะ ไม่ไปขุดต้นไม้อ่ะ เออคนมีขวานไม่ขุดนะครับคนไม่มีขวานแม่งนั่งตัดอยู่น่ะเจริญพรนะโยม ครบไหม เอามามาเดี๋ยวต่อเอง ไม่ไหวแล้วนะครับบ้านเราอุดตันมากตอนนี้นะครับผม เออมีอยู่เหรออ่ะต่อต่อต่ออ่ะต่อไป อ่ะต่อไปมันจะมืดไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามันยังไม่มืดวะ เออทำครึ่งบล็อกด้วยโอ้โห คือไม่ต้องประหยัดอะไรขนาดนั้นอืมเดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวพี่เปิดเองมันมีไหม มันมีลาวาปะ เอ้ยอ่ะต่อไปมีปะ มันเก็บไปแล้วอ่ะไม่รู้มันมีไหม มีปะมีปะ เอา ไม่พูดไม่จาทำหน้าบึ้งตึง สรุปมันมีไหม <laughs> มันวิ่งไปแล้วอ่ะ โอเคโอเค ชึบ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 ไม่มีเหรอมีไม่หรือยังไง ไม่มีโอเค ไม่มีก็ไม่มี ตอนนี้เราตกไปตรงนู้นแล้วไปตรงนู้นแล้วเหลือแต่ตรงเห็ดเอ้าแล้วใครไปตรงนั้นน่ะ ใครไปตรงตรงน้ำแข็งอ่ะตรงน้ำแข็งไปแล้วเหรอ ขวานพังหมด ใช้เลยใช้เลยเออตอนนี้รู้สึกว่าทรัพยากรเราโอเคแล้วใช้เลยเอ้าตรงนี้ไม่มีกล่องเหรอ เป็นไปได้เหรอตรงนี้ไม่มีกล่องเหรอ มันมีกล่องทุกอันไม่ใช่เหรอหรือว่าคนเอาไปแล้ว รู้สึกว่ามีน้องทุบกล่องไปแล้ว ตึ๊บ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  แปงแปงแปงพยายามทุบทุบดินออก อุ้ย เสียดายไม้ตรงเนี้ย ชูแวบ ปึ๊บ ปึ๊บมาครับอุ้ยเหี้ย เอออบอบตกสวรรค์ เย้ยดีนะของไม่ตกมันโกงไปวะไม่โกงหรอกเนาะเออ นะครับอย่าโกงเลยนะ <laughs> ถ้าของตกแม่งล่องนะครับเราเป็นนักเล่นหัดเล่นใหม่เนี่ยเราต้องทำใจนะครับ อาจจะไม่มีการตายแล้วของตกนะครับเพราะว่าแม่งเล่นกันหลายคนเกิน นะถ้าตกทีนี่แบบ ไม่น่าจะได้แบบว่าแก้ตัวอะไรนะครับ มาขยับขยายก่อน เอออยู่กันสี่คนอยู่ยังไงอะ อืม เฮ้ยไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกครึ่งหรอก อะไรจะประหยัดขนาดนั้นไม่จำเป็นอุ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ ตึ๊บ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  ตึ๊บ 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 โอเค เอาอะไรมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอะไรเอ้า เราต่ออะไรของเราวะเนี่ยพื้นมันอยู่ตรงนี้ ชูแวบ ใครไม่มั่นใจอย่าวางลาวานะ อย่าวางตรงลาวานะหายเลยนะ อะไรเรียกทำไม โอ้ยทำไมทุกทำไมต้อง มาวางอะไรเกะกะตรงนี้ด้วยเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้อันอันเดียวก็พอแล้ว กล่องอะทุบออกจะไม่วางอะไรทับกันขนาดนี้วางแค่สองกล่องก็พอแล้ว ก็ไม่ใช่ไม่ใช่กล่องนั้นกล่องเล็กเนี่ยมึงจะไปทุบกล่องใหญ่ทำไม โอ้ตายตายตาย ไม้เต็มเลยอะ ไอ้เหี้ยพี่แม่งโคตรโคตรมึนเลยอะ แล้วมาเจอไอ้พวกเหี้ยนี้อีกมึนจัดเลย เอ้า โอ้โหมาอยู่ในนี้แล้วมองไม่เห็น หินมีก้อนหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะไปขุด ไอ้ต้นไม้ก่อน เฮ้ย เสียดายอะรอเก็บข้างล่างด้วยนะถ้าตัดลงไปอะ โอเค คนอยู่ข้างล่างเก็บเก็บไม้ด้วยนะเก็บไม้ด้วยนะ ที่พี่ขุดไปอะโอ้รู้สึกว่ามัน โอ้